เอาละครับก็ขอสวัสดีเหล่าชาวแก๊งมหาเวทผนึกมารหรือว่า jujutsukaisen กันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเกี่ยวตัวเต็มของมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนนี้กันนะครับผมว่าเนื้อเรื่องหรือว่ารายละเอียดเนี่ยจะมีส่วนไหนเพิ่มขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปจัดกันเลยนะครับผมในเนื้อเรื่องตอนนี้ ซึ่งก็ได้มีการเขียนอธิบายนะครับในช่วงแรกว่าระหว่างการฝึกซ้อมการสลับตัวระหว่างโอโคสึยูตะแล้วก็โกโจซาโตรุเนาะซึ่งเริ่มเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เห็นยูตะที่อยู่ในร่างโกโจนะตอนนี้ต้องย้ำไว้ก่อนว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยสลับร่างกันอยู่ยูตะที่อยู่ในร่างโกโจเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่า นิ้วสุดท้ายของสุคุนะอาจารย์เนี่ยอยากได้อันสุดท้ายนั้นไหมใช่อาจารย์เนี่ยกำลังซ่อนมันไว้อยู่ใช่ไหมล่ะอาจารย์โกโจ ผมเนี่ยอยากจะให้ลิกะจังเนี่ยกินเพื่อที่เธอนั้นเนี่ยจะได้ลอกเลียนแบบวิชาคุณไสยของสุคุนะถึงแม้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ผมเนี่ยไม่สามารถอ่านความทรงจำของคุณได้ใช่ไหมซึ่งโกโจเองที่อยู่ในร่างยูตะก็เลยได้บอกว่าใช่แล้วมันไม่มีทางเลยยูตะเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าคุณช่วยจริงจังกับเรื่องนี้หน่อยได้ไหมล่ะผมเนี่ยจริงจังอยู่นะผมเนี่ยคิดว่าผมเนี่ยสามารถบรรลุเงื่อนไขการคัดลอกได้นั่นเนี่ยเป็นแค่เศษ1/20ของสุคุนะเท่านั้นใช่ไหมซึ่งหลังจากนั้นนะครับโกโจเองเนี่ยพอได้ยินยูตะพูดแบบนี้เขาก็เลยได้บอกว่า แต่นั่นเนี่ยคงจะไม่เพียงพอต่อจุดประสงค์ของนายในการวิเคราะห์เกี่ยวกับข้อมูลของอารามสงฆ์ซ่อนมารใช่ไหมล่ะยูตะซึ่งพอโกโจพูดแบบนี้นะครับทางด้านยูตะเองเนี่ยก็ทำหน้าเศร้าเลยนะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าอาจารย์เนี่ยพูดถูกแล้วแม้กระทั่งวาจาคำสาปของอินุมากิเนี่ยยังมีหลาย ๆ อย่างที่ผมเนี่ยยังไม่เข้าใจจนกระทั่งต้องถามตัวของอินุมากิคุงเลย มันก็จะเป็นฉากที่ตัวของยูตะคุยกับตัวของอินุมากิโดยถามว่าใช้ผ่านโทรศัพท์ได้ไหมนะครับอินุมากิก็บอกว่าอ้าวไซมอนอะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งตัวของโกโจก็เลยบอกว่าในกรณีนั้นเนี่ยฉันไม่คิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่จะสูญเสียการเชื่อมต่อสุคุนะที่นี่มันเป็นการเดิมพันน่ะถ้าเป็นฮาคาริเนี่ยคงจะพูดว่าเป็นความเร่าร้อนละมั้งซึ่งหลังจากที่ตัวของโกโจเขาพูดแบบนี้นะครับยูตะเนี่ยก็เริ่มอธิบายนะครับถึงทางด้านวิชาคุณไสยของเขา โดยที่เขาอธิบายว่ายิ่งไปกว่านั้นนะ หากผมเนี่ยต้องการที่จะคัดลอกวิชาคุณไสยของสุคุนะ เงื่อนไขสำหรับเทคนิคคำสาปคัดลอกของผมเนี่ยคือต้องให้ลิกะเนี่ยกินส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเป้าหมาย ปริมาณที่กินหรือสัดส่วนที่กินเนี่ยจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับเป้าหมายในการคัดลอก และจำนวนครั้งที่จะใช้เพื่อคัดลอกเทคนิคคำสาปที่ทรงพลังยิ่งขึ้นจำเป็นจะต้องบริโภคส่วนสำคัญของผู้ใช้คุณไสยแต่ถึงแม้จะไม่สามารถใช้ส่วนที่สำคัญได้ แต่ก็สามารถบรรลุเงื่อนไขด้วยพันธสัญญาที่จำกัดจำนวนในการใช้เทคนิคคำสาปซึ่งตัวของยูจิที่ฟังอยู่ณเวลานั้นด้วยเนี่ยเขาเลยได้ถามขึ้นมานะครับผมจากแบบว่าถามแบบไม่รู้ไม่รู้เลยนะ เพราะว่าณตรงนั้นเนี่ยมันจะมีทางด้านตัวของยูจิแล้วก็อุยอุยรวมถึงเมเมด้วยใช่ไหมซึ่งยูจิเนี่ยเขาได้ถามขึ้นมาว่าอ้าวแล้วถ้าพวกเขาเนี่ยใช้เทคนิคคำสาปย้อนกลับเพื่อรักษาไอ้ส่วนที่ถูกกินไปละยูตะก็เลยบอกว่า เช่นหากนายเนี่ยนำแขนของอาจารย์โกโจเนี่ยไปคัดลอกวิชาคุณไสยและขีดจำกัดร่างเขาเนี่ยก็จะสามารถฟื้นฟูมันขึ้นมาได้ และมันก็จะเป็นภาพที่ตัวของโกโจเนี่ยคือถูกลิกะกินแล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมาใช่ไหมยูจิเนี่ยใช้จังหวะนั้นเนี่ยพูดขึ้นมาว่าแบบนั้นเนี่ยคุณก็สามารถคัดลอกเทคนิคคำสาปของอาจารย์โกโจ และของรุ่นพี่ฮาคาริได้เลยสิยูตะเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนมาว่านั่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะทันทีที่ส่วนของร่างกายที่ถูกกินเข้าไปถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยไอการคัดลอกเทคนิคคำสาปของฉันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นศูนย์ยังไงล่ะและไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อเทคนิคที่คัดลอกมาได้อีกต่อไปแขนของอินุมากิคุงกับแขนของคุณฮานะเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาได้ด้วยยาสมัยใหม่หรือเทคนิคคำสาปย้อนกลับของพวกเราได้อยู่แล้วแต่พวกเขาเนี่ยก็ยินดีที่ให้ฉันเนี่ยใช้แขนของพวกเขาส่วนในทางของชาวเนี่ยไม่มีซี่โครงชั่วคราวเพราะว่าเขาเนี่ยให้ฉันใช้มาซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยได้เห็นแบบนี้นะครับตัวของฮาคาริเองเนี่ยมันก็กอดคอชาวใช่ไหมและชาวเนี่ยก็เลยได้ถามว่านายเนี่ยจะสามารถรักษามันกลับมาให้ฉันที่หลังได้ใช่ไหมฮาคาริบอกว่าภายหลังแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงแม่งเหมือนขายฝันให้ตัวของชาวอะซึ่งตัวของเมเมเนี่ยใช้จังหวะนี้นะครับคุยกับตัวของยูตะว่านายเนี่ยแน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมนายเนี่ยได้ยินสิ่งที่โทโดเนี่ยพูดเกี่ยวกับเสียงสะท้อนของพวกเขาใช่หรือเปล่ายูตะเองเนี่ยเขาได้ยินนะครับและเขาเลยบอกว่าเขาเนี่ยเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะลองสิ่งนี้ทันทีก่อนที่จะต่อสู้สุคุนะเพราะว่ายูตะเนี่ยตัดสินใจได้ว่าข้อมูลที่จำเป็นขั้นต่ำเนี่ยคืออะไรและจะแจ้งให้อิตาโดริเนี่ยทราบยูตะเนี่ยก็เลยได้บอกว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะระมัดระวังได้มากเกินไปหรอกนะแต่แม้ว่าเสียงสะท้อนของยูจิและตัวของสุคุนะเนี่ยจะสามารถตรวจจับจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครั้งใหญ่ได้เขาเนี่ยก็ไม่น่าที่จะบอกได้ว่าอิตาโดริคุงเนี่ยกำลังพยายามที่จะคิดอะไรอยู่หรือตัวของอิตาโดริคุงเนี่ยมีข้อมูลอะไรซึ่งเมเมเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าแล้วเหตุผลของนายล่ะคืออะไรยูตะก็เลยบอกว่าอิตาโดริคุงเนี่ยก็ไม่สามารถอ่านความคิดของสุคุนะได้เหมือนกันเมเมเนี่ยก็เลยได้บอกว่านายดูมั่นใจดีนะยูตะยูตะเลยบอกว่าถ้าทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ยุ่งเหยิงหลังจากที่อาจารย์โกโจต่อสู้สุคุนะฉันเนี่ยก็ไม่คิดว่าเราเนี่ยจะถูกจับได้หรอกนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดฉันจะไม่ให้อิตาโดริคุงเนี่ยสูญเสียความสงบเยือกเย็นก่อนการต่อสู้อิตาโดริคุงเนี่ยถึงแม้ในตอนนี้เนี่ยนายเนี่ยจะไม่สามารถใช้มันได้ก็ตามนะแต่เทคนิคคำสาปของสุคุนะเนี่ยได้ถูกสลักอยู่ในร่างกายของนายแล้วตัวของอาจารย์โกโจยืนยันด้วยดวงตาลิคุกันดังนั้นเนี่ยมันไม่พลาดอย่างแน่นอนซึ่งจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ยคือสุคุนะสังเกตเห็นแล้วว่ายูจิเนี่ยนิ้วหายไป2นิ้วนะครับสุคุนะเนี่ยก็เลยตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่านิ้วไอเด็กเวรนั่นเนี่ยมันหายไปถึง2นิ้วฉันจำได้ว่าฉันเนี่ยตัดนิ้วก้อยออกไปเพราะว่าฉันเนี่ยจะย้ายไปอยู่ในร่างเมกุมิฟูชิงุโระแต่ก็ไม่ใช่แผลสดเลยนะซึ่งเขาเลยย้อนกลับไปนึกถึงในตอนที่เขาเนี่ยต่อสู้กับยูตะนะครับและยูตะเนี่ยก็เลยได้ถามเขาว่านายเนี่ยไม่สามารถหานิ้วสุดท้ายของนายเจอกลับมาได้ใช่ไหมล่ะซึ่งสุคุนะเลยได้นึกขึ้นมาว่านั่นเนี่ยเป็นการหลอกลวงงั้นเหรอเขาไม่ได้ใช้นิ้วสุดท้ายของฉันเพื่อคัดลอกเทคนิคคุณไสยของฉันเขาใช้นิ้วของไอเด็กเป็ดนั่นต่างหากล่ะซึ่งพอสุคุนะตระหนักได้แบบนี้นะครับก็จะตัดมาที่สถานที่ที่รัดนิ้วตัวของสุคุนะไว้แหละเนาะก็จะมีกาคุกันจิแล้วก็อุตาฮิเมะเนี่ยยืนอยู่ที่นั่นด้วยนะครับกาคุกันจิได้ถามว่าวัตถุต้องสาประดับพิเศษนิ้วของสุคุนะเนี่ยมันสามารถทนทานต่อการโจมตีได้ทุกประเภทไม่ว่าจะด้วยวิชาคุณไสยหรือว่าด้วยพละกำลังก็ตามนะแต่มันเนี่ยจะสามารถลบล้างเทคนิคคำสาปนั้นได้ใช่ไหมซึ่งหลังจากนั้นอุตาฮิเมะเองเนี่ยเขาก็เลยได้ตอบกลับมาว่ามันเป็นพันธสัญญานะอาจารย์ใหญ่ ถ้าเราเนี่ยหยุดการพยายามที่จะทำลายมันและมุ่งเน้นไปที่การปล่อยให้เทคนิคคำสาปผ่านไปได้ ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่มีอีกเรื่องนึงนะที่ฉันเนี่ยกังวลมากกว่านั้นก็คือ ตัวของคนที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยเธอเนี่ยเพิ่งตื่นมายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะ เธอเนี่ยจะทำสำเร็จหรือเปล่า ซึ่งหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าโนบาระเนี่ยปรากฏออกมานะครับผมโดยที่โนบาระเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมานะครับว่ามาดูรอยยิ้มกันเถอะหนุ่มๆ แล้วก็ได้เริ่มใช้วิชาคุณไสยหุ่นฟางของเขานะครับ เสียงสั่นพ้องนั่นแหละก็ตีเข้าไปที่นิ้วสุคุนะจังๆนะครับ บวกกับหุ่นฟางเนาะ มันเลยทำให้สุคุนะเนี่ยโดนเอฟเฟกต์นี้เข้าไปจังๆนะครับ เรียกได้ว่ามีแหลมๆเนี่ยทะลุออกมาจากตัวสุคุนะเลยนะครับ เหมือนมาฮิโตะเหมือนกับไอ้ทุกคนที่โดนนั่นแหละ ซึ่งมันทำให้สุคุนะเนี่ยนึกขึ้นมาเลยว่านั่นมันผู้หญิงคนนั้นนี่หว่า นี่มันแย่มากแล้วเทคนิคคำสาปของฉันอาณาเขตของฉันเนี่ยมันก็เปิดไม่ได้ แสดงว่าเอฟเฟกต์การโจมตีแบบชัวร์ของไอเด็กเปรตนี่เนี่ยมันน่าจะต้องออกมาอย่างแน่ๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ซวยแวว และหลังจากนั้นนะครับทางด้านตัวของโนบาระเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาเนาะในจังหวะที่ยูจิเองเนี่ยก็หลั่งน้ำตาออกมาด้วยนะครับโนบาระเองเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่านั่นมันยังไงกันวะไอ้โง่เอ้ยซึ่งยูจิเองพอจังหวะนั้นเองเนี่ยไม่ปล่อยให้สุคุนะได้ตั้งหลักโดยการใช้ไข่นะครับโจมตีสุคุนะนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ขุนเข่าไร้น้ำใจเนี่ยกระแทกหน้าสุคุนะเข้าไปอย่างจังเลย แล้วก็ได้เริ่มประโคมหมัดใส่หน้าสุคุนะนะครับโดยที่สุคุนะเองเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าถอยให้ยูจินะเขาก็สวนยูจิกลับไปเหมือนกันโดยที่เขาเนี่ยพูดขึ้นมาว่ามันยังไม่จบหรอกนะแกเนี่ยคิดว่าแกเนี่ยจะสามารถถลกหนังหน้าฉันด้วยอาณาเขตผิวเผินแบบนี้เหรอแกเนี่ยยังไม่ได้ใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับเพื่อรักษาการบาดเจ็บของตัวเองเลยนะแกเนี่ยได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองมานานแล้วใช่ไหมไอ้หนูและพลังงานคำสาปจำนวนมหาศาลที่แกสูญเสียไปเพราะกลางอาณาเขตนี้เนี่ยแกนั่นแหละที่เป็นคนที่ตกที่นั่งลำบากยังไงล่ะไอ้เด็กไปซึ่งพอสุคุนะเขาพูดแบบนี้นะครับเขาเนี่ยก็เริ่มต่อยยูจิกลับไปนะครับคือแลกกันต่อยเลยเนาะพอตัวของสุคุนะโดนยูจิต่อยกลับมาเนี่ยเขาก็ได้นึกขึ้นมาว่าแรงกระแทก2เท่าหลังจากการหน่วงเวลาหลังจากนั้นเนี่ยยูจิเนี่ยเขาก็เริ่มล็อกเป้านะครับตามรูปแบบวิชาของเขาเลยเนาะซึ่งยูจิก็เลยบอกว่าสุคุนะถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องมายุติวัฏจักรแห่งคำสาปนี้กันแล้ว แล้วก็ได้ใช้ประกายทมิฬต่อยเข้าไปที่ช่วงท้องของสุคุนะนะครับมันทำให้สุคุนะเนี่ยคืนแบบสภาพเนี่ยดูไม่ได้เลยนะครับหน้านี่บูดเบี้ยวไปหมดเลยเนาะซึ่งในช่วงสุดท้ายเนี่ยเขาได้มีการเขียนไว้ว่าการตีระฆังแห่งการต่อสู้อันยาวนานนั่นเองนะครับแล้วก็จบไปนั่นเองสำหรับมังงะjujutsukaisenหรือมหาเวทผนึกมารในตอนนี้ซึ่งในตอนนี้สิ่งที่เซอร์ไพรส์เนี่ยก็น่าจะเป็นทางด้านตัวของโนบาระที่กลับมาซึ่งเราเนี่ยก็โดนอาจารย์ต้มแต่ผมเนี่ยได้ไปเห็นข้อความหนึ่งมาเขาบอกว่าในอนิเมะเนี่ยคือคนที่รักษานะครับทางด้านตัวของโนบาระนะครับที่มาโทโดเนี่ยเขาบอกว่า 50-50 ใช่ไหมที่โนบาระจะมีโอกาสรอดนะครับผมแต่ที่เราบอกว่าเราโดนต้มเนี่ยคือทางด้านอาจารย์เนี่ยคือได้มีการปล่อยคนที่เสียชีวิตนะครับผมมันก็มีโนบาระขึ้นมาด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบพูดเกี่ยวกับในเชิงที่ว่าโนบาระเนี่ยไม่มีโอกาสได้กลับมาแล้วนะครับในบทสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยคิดเป็นอื่นไม่ได้ว่าโนบาระเนี่ยน่าจะตายไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วยังไม่ตายนะก็เรียกได้ว่ามึนกันเลยทีเดียวสำหรับในตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปว่าสรุปแล้วเนี่ยทางด้านสุคุนะเนี่ยจะตอบโต้กลับยังไงนะครับ